อันนี้ก็เป็นอีกวันที่ อากาศเย็นแต่แดดแรงนะคะ อืมลมแรงมากขออภัยด้วยนะไม่ได้ยิน ก็มาเดินเล่นแถวบ้านนะจ๊ะ ออฟฟิศแบบว่า What's up, bitch? ออฟฟิศแบบ สาวฝรั่งอะไรอย่างงี้ เออ อากาศดีแดดจ้าๆอย่างเงี้ยคือแบบไม่ร้อนเลยนะ อากาศเย็นใส่ถุงเท้าทั้งวัน เออ ทาโลชั่นแบบว่าเหนียวหนึบ แต่ไม่เหนียวเลย แห้งกริบเออ ใช่ ที่สำคัญไฟฟ้าสถิตกูอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้เราก็จะไปร้านขายยานะคะ ซึ่งจะบอกว่าโรงพยาบาลที่เนี่ย ก็คือพอเราตรวจอะไรเรียบร้อยเสร็จใช่ไหม เขาไม่ได้มียาให้เหมือนที่โรงพยาบาลบ้านเรานะ ที่แบบอ๋อตรวจเสร็จแล้วเอาคนไข้ไปรับยาช่องสามค่ะอะไรอย่างเงี้ย เออหรือไปรับยาหน้าเคาน์เตอร์ชำระเงินนี่นั่นก็คือไม่มี เขาจะให้ list รายการยาที่เราต้องซื้อมา แล้วก็เอาใบ list เนี่ยที่แบบหมอสั่งอะ ลมแรงมาก เราก็เอาไปเขาดูว่าเราจะซื้อยา โอ้ยลมแรงมาก จะได้พูดไหมวันนี้ ก็คือเราก็เอาใบ list ยาที่หมอให้มาไปยื่นร้านขายยา แล้วเราก็บอกเขาว่าจะเอาตัวนี้ตัวนี้เราก็ไปซื้อจ่ายแยกนะคะ ไม่ค่อยสะดวกสบาย easy เหมือนบ้านเราที่แบบว่า ตรวจเสร็จก็ไปเอายาได้เลย ไม่ต้องไปวุ่นวายก่ายกองหาอะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างงี้ อืม ซึ่งค่ายาที่ซื้อก็คือแพงมาก จะร้องไห้ อากาศดีมาก อยากจะอวดอากาศ อากาศดี เต็มปอด ไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า นกตัวนี้น้องชื่อว่าบินชิคเก้นนะคะ ซึ่งมันจะชอบบินไปแถวแถวแบบขยะอะไรอย่างงี้ คือแบบถ้าเป็นที่สาธารณะที่เนี่ยมีเยอะมาก ก็คือมีให้ใช้สอยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราก็คือกลายเป็นแบบดินแดนของคลองถมไปแล้วเรียบร้อยนะคะ <laughs> แต่ที่นี่ทำไม่ได้
Oh, it's the one that we
ก็เลย
Pharmacy triple zero.
โล่ง นี้เป็น Public Holiday นะคะ เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ที่ก็คือจะหยุด ทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่ามันโล่งแล้วมันก็คือเงียบมากนะคะ แม้กระทั่งในห้างฟอรัมก็เช่นกัน ก็คือของร้านหลาย ๆ ที่ค่ะ ก็น่าจะปิดแล้ว เพราะว่าวันนี้วันหยุดเขาก็ไม่นิยมทำงานกัน ไม่เหมือนบ้านเรานะที่แบบว่าไม่ว่าจะวันหยุดจะอะไรก็คือทำงาน ยิ่งวันพิเศษ ยิ่งทำงานหนัก ยิ่งเปิดนะคือคนคนละขั้วกันเลยตรงข้ามกันเวอร์นะคะ อืม
Yeah.
Oh god shit อากาศดีจนน่าเหลือเชื่อ เรากำลังจะไปเซเว่นอีเลฟเว่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเซเว่นบ้านเขามีอะไรขายบ้าง ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันกับบ้านเราปะ ใครบอกว่าออสเตรเลียเป็นเมืองที่สะอาด ยูลายา ปิดหรือเปล่า อ๋อ มี Slurpee เต่าบินปะเนี่ย เหมือนเต่าบิน เครื่องดื่มมีแค่นี้
Do not live then?
มีมาม่า สามจุดห้าดอลลาร์ เออ มีมาม่า มาม่ากระป๋อง มีขนม มีขนม มีไอติม เอารถนะที่นี่คือจะบอกว่าเขามีโดนัท Krispy Kreme ขายนะ ไม่งอสุวรรณภูมิหรือสนามบินอีกต่อไปโอ้นี่ไงหญิง ฉันเจอแล้ว แต่อยู่บ้านก็มีช็อกโกแลต เอ้ย มีโยเกิร์ตปะอะไรสาม เผ็ดจริงหรือเผ็ดปลอม เจ็ดดอลลาร์ sweet chili sour cream อืม ตัดอย่างเดียวมาทั้งผมมาทุกอย่าง ก็คือขนมเค้กธรรมดา หนูคาดหวังอะไรจากมัน กินเยอะมากช่วงนี้ เหมือนเมนจะมา แต่เพิ่งนึกได้ว่าเมนเพิ่งหมดไป
ร้านอาหารเขายังไม่เปิดเลยวันนี้น่ะ
เออว่าแล้วก็
เพราะว่าเขาอยากในใจ
อุ้ยเห็นสายรุ้งไหมสายรุ้ง โอ้ rainbow คือแบบ ตอนนี้เป็นเวลา จะทุ่มหนึ่งแล้ว ทุกอย่างมันดูเงียบเหงามาก มันเหมือนเมืองร้างไปแล้วอะ <laughs> กำลังจะกลับบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปกินข้าว Oh my god see that bird Marissa do you see that bird ว้าว ที่นี่เจอนกได้ง่ายอย่างที่บอกไปในหลายๆ vlog นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าธรรมชาติมาก อย่างเช่นตรงนี้ นี่แล้วคือที่ฉันเดินใกล้น้องมาแล้วน้องคือไม่บินหนีนะ ไม่กลัวคนเวอร์ พวกเธออย่าได้คิดที่จะแบบว่าโอ้ยอยากจะเอาปืนมายิงนกไปทำลาบหรือไปปิ้งกินนะจ๊ะ ไม่ได้นะ ใครบอกว่าออสเตรเลียเป็นประเทศที่ชุ่มชื้นแล้วก็เขียวขจีมาดูแน่สไลด์อ่ะ vlog นี้ก็จะเป็นแบบว่าตีแผ่ความแบบว่าตรงกันข้ามที่แบบหลายๆคนเขาขายกันว่าแบบเอ้ยออสเตรเลียเขียวขจีอะไรเงี้ยของก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครอะอะไรเงี้ย เมืองที่แป้งอยู่มันเป็นเมืองแบบ feel แบบบ้านนอกนะคะ ไกลจากในตัวเมืองตั้งหนึ่งชั่วโมงเลยอะตอนแป้งอยู่ Khonkean ใช่ไหมแป้งก็ห่างจากตัวเมืองตั้งสองชั่วโมง ก็คือคิดดูว่ามันมีความ local บ้านนอกเบอร์นั้นแหละ ก็เลยเงียบ เงียบเชียบ เงียบเชียบ ไม่มีอะไรกระตกกระตากเลย Can I try? นะคะ เราจะกินแคนการูนะคะ เป็นเนื้อจิงโจ้ นอกจากจิงโจ้จะเป็นสัตว์ประจำประเทศนี้แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นแค่เป็นหน้าเป็นตา มันเป็นของกินด้วย คุณย่าบอกว่าคนที่เป็น Aboriginal นะคะ ของออสเตรเลียเนี่ย แต่ก่อนอ่ะเขาก็จะล่าแคนการูกินเลย เขาจะมาเสียบไม้แล้วก็ย่าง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 นะคะ อืมเขาก็เลยกินแคนการูกันทาดาเนื้อแคนการูพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แคนการูย่าง ไม่เหมือนเนื้อวัว ไม่เหมือนเนื้อหมู ไม่เหมือนเนื้อไก่ ไม่เหมือนเนื้อปลา ไม่เหมือนเนื้อแกะ ไม่เหมือนเนื้อแพะ ไม่เหมือนอะไรทั้งสิ้น เป็นเนื้อ เป็นเนื้อที่ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าเหมือนเนื้ออะไร
ไม่มีคำบรรยาย ฉันเคยกินแล้วเนื้อสตูตั้งแต่นั้นมาฉันไม่กินอีกเลย
ก็ได้ลองทานเนื้อแคนการูไปนะคะ ก็เออ มันจะมีความแบบว่ามีความกลิ่นสาบๆเฉพาะตัว แต่ไม่ได้แรงนะ แบบเอาเอามาดมใกล้ๆเราจะได้กลิ่น แล้วก็เป็นเนื้อที่แบบไม่มีรสชาติอะไรเลย ถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อวัวเนื้อแกะมันก็จะมีรสชาติในตัวของมันนะ มันจะมี taste แม้เราจะไม่ได้หมักมันจะมี taste ของมันเลยเออ แต่อันนี้คือแบบแป้งก็ไม่ได้หมักเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะจืดชืดไปเลย ไม่มีมันแม้แต่นิดเดียว เนื้อค่อนข้างแน่นนะคะ ไม่สามารถเปรียบเทียบว่าเหมือนไก่เหมือนหมูเหมือนอะไรได้เลย เพราะมันไม่เหมือนอะไรเลยจริง ๆ เออ ก็ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ เพราะว่าก็กินครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกกินมันเป็นสตูเป็นต้ม ครั้งที่สองตอนนี้กินแบบย่าง ก็จะคนละ feel แต่ก็ชัดเจนแล้วว่าเออ เนื้อจิงโจ้ไม่ใช่เนื้อที่เราชอบที่สุดค่ะ ก็ยังเป็นเนื้อแกะกับเนื้อวัวอยู่ Thank you for uh give me a a kangaroo meat. Yeah, it's an amazing experience. Yeah, but I think um my favorite number one still be lamb and beef. Yeah, thank you. Bye.